กับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องนะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับหมอกลงน้อยๆวันนี้พามาเพิ่งมาชมความดกของฝรั่งกิมจูนะครับ ชุดที่กำลังออกมาใหม่เลยพี่น้องนี่ครับ ทั้งดอกทั้งหน่วยกำลังแตก อันนี้เป็นเอ่อหลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่งทำสาวนะครับ แตกยอดออกมาใหม่ก็ออกมาพร้อมดอกพี่น้องนี่ครับทั้งดอกทั้งหน่วยดกเป็นไห้พี่น้องแค่ในที่ห่อท่านนี่ครับความดกดูครับออกมาช่อหนึ่งกับสามสี่หน่วยแหละพี่น้องนี่ครับนี่มีแต่ดอกนะครับพามาเบิ่งต้นนี้ครับต้นนี้คักครับผมนี่ครับครับออกมาแต่ละแต่ละช่อเนี่ยบ่ต่ำก็สามสี่หน่วยครับเวลาห่อเราต้องคัดนะครับ เอาหน่วยสมบูรณ์ที่สุดนะครับโอ้พี่น้อง <coughs> ออกมาเต็มเลยครับผมครับอันนี้หลังจากตัดแต่งกิ่งทำสาวแล้วนะครับผมหน่วยสำนียังบ่ทันผอมห่อนะครับยังบ่ยังบ่ทันพ่อห่อต้องหน่วยเท่าเลนสิบนะครับจังที่ห่อได้เคยรออีกประมาณสักสองสัปดาห์นะครับที่พอดีครับดอกของความดกออกมาแต่ละช่อครับนี่ครับหน่วยหน่วยที่พ่อห่อครับพี่น้องเดี๋ยวก็ที่ห่อแล้วครับนี่ครับพ่อห่อแล้วนี่ครับนี่นี่ประมาณเหรียญสิบ <coughs> อันนี้มันหน่วยที่มันได้หลอดออกมาบ่ได้ห่อนะครับ สำหรับต้นพันธุ์นะครับใครจะได้ไปปลูกอะ เชิญได้เด้อพี่น้องเด้อสั่งได้ครับ ต้นหอมปลูกต้นละสามสิบห้าบาทเท่านั้นละพี่น้อง สามารถสั่งซื้อได้ครับผม นี่ผมเอาผ้ามาแล้ว สวนฝรั่งกิมจูตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง จากนี้ก็ขอบคุณพ่อพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ